ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม Minecraft กันนะครับ จริงๆ ถ้ามีคนดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ ผมได้ไปนรกนะใน Nether แต่ว่า ผมลืมกดตัดต่อแล้วมันไม่ได้แล้วผมก็เลยลบคลิปทิ้งไปเลย ก็เดี๋ยวจะเล่าให้คร่าวๆนะก็คือ ครั้งที่แล้วที่เราไปนรกนะเราได้ของมาหลายอย่างเลยนะ เช่นควอตแร่ควอตอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ ตอนไปก็เตรียมตัวมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมนอนก่อน นี่คือตอนนั้นผมกลับมาแบบใน Minecraft นะกลับมาอย่างดึกอะใน Minecraft แล้วแบบ ตอนนั้น monster มันล้อมรอบบ้านผมเลย จนผมต้อง นอน แล้วให้ monster มันโดนแสงอาทิตย์กินตายนะ โอเค ซึ่ง ในการบุกครั้งนี้เราได้ทั้ง magma cream 1 Nether quartz 24 นะครับ แล้วก็ netherrack 15 แล้วก็ 52นะครับเอามารวมกัน แล้วก็ soul sand นะครับ 10 แล้วก็ blackstone แล้วก็ทอง nugget นะ บาบาบานะแล้วก็ อะไรสักอย่าง ซึ่ง ภารกิจในวันนี้ของเราก็คือเราจะไปสำรวจเกาะข้างหลังนะครับ เราจะออกเดินทางกันเลย ซึ่ง ครั้งที่แล้วผมลืมเตรียมดาบไปเรียกว่าใช้ธนูอีสปอร์ตเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ ลงไปในที่เก็บของเป็นระเบียบก่อน ต้องเอาอันไหนแล้ววะ นี่อันนี้ โอเค ส่วนหินเหรอหินผมยังไม่ได้ทำดีค่อยทำ นะครับผม ช่วงนี้คือแบบลงคลิปวันละหนึ่งคลิปเลยอะ <laughs> นมนี่ต้องเอาเตรียมไปนะสำหรับผมมันสำคัญนะ มันเอาไว้แบบเผื่อติดสถานะไง ส่วนของท่านผู้ชมไม่รู้สำคัญหรือเปล่าแต่ของผมโคตรสำคัญ สำคัญจริงอะ แล้วประเด็นผมหาดาบไม่เจอ ดาบ เอา torch ไปนะ เดี๋ยวขอครับ torch ก่อนนะครับ torch โอเค กลับไป โอเคที่เตรียม โอเคหาดาบแล้วกันนะ ดาบผมจำได้อยู่นี่นี่ไง แล้วก็เอาขวานไปด้วยนะ ไปสัก ไม่ต้องเอาไปเยอะหรอก เชือกเพื่อความจำเป็น นะโอเคไปเลยตอนนี้ทุกอย่างเรา พร้อมแล้ว นมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาดาบไปขอจัดเรียงของนิดนึงนะ โอเค ไปเลยโอ้โหม้าเดินมารอพอดีเลย ไปลูก เดี๋ยวถอด อันนั้นก่อนดีไหมเนี่ย โอเคไปเลยนะได้เวลาสำรวจ ก็คือเราจะไปเป็นเส้นทางตรงนะครับ <laughs> ถ้าไม่ทางตรงก็อ้อมนี่แหละ ถ้าอ้อมนี่คือแบบจะหายากกว่าเดิม เราจะไม่ไปถึงสุดฝั่งนะแป๊บนึงนะ ม้าอย่าหนีกันนะมาลูกน้องม้าอย่าหนี โอเคเราจะต้องขับอ้อม หน่อย เพื่อให้ม้าผมไม่ได้รับอันตราย โอเคไอ้ขากลับไอ้ขาไปเนี่ยไม่เป็นไรแต่ขากลับนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะตรงไปนะ อย่ามืดก็พอ ถ้ามืดนี่บันเทิงอะ เราต้องรีบนะกับการสำรวจ ซึ่งบริเวณนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นอกจาก โคโค่บีนอะไรแบบนี้ ผมควรจอดม้าดีไหมเนี่ย ขึ้นไปสิ จะสุดเกาะแล้ว หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยว ท่านผู้ชมเห็นหินตรงนั้นไหม เฮ้ยเดี๋ยว มันใช่ ผมจำชื่อไม่ได้ที่มันจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างนึงอะ ที่ข้างในมันจะมีแบบ อะไรสักอย่างอยู่อะ เดี๋ยว ไม่ได้เอาเชือกมา หมาอย่าหนีมา หมาอย่าหนีเดียว เดี๋ยวน้องเดี๋ยว เดี๋ยวตกโอเคไปหาก่อนแล้วกัน ที่ข้างในมันจะมีของอยู่อะ ใช่ไหม เฮ้ยจริงด้วย โอ้โหการสำรวจครั้งนี้คือ เจอ ไอ อะไรสักอย่างนั่นแหละจำชื่อไม่ได้แล้วโอ้ย โอเคเดี๋ยว เจอแล้ว เดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปเตรียมของก่อนนะเดี๋ยว เราจะต้องกลับทางตรงนะ ก่อนที่สุดยอดจริงเลย มีเคหสถานบางอย่างอยู่ แต่มันดีนะแต่มันไม่ใช่ทะเลทราย ถ้าทะเลทรายมันจะมีรูปทรงเรขาคณิตที่ข้างใน มันจะมีของอยู่นะ ดีนะผมมีม้าไม่งั้นสับตีนแตก ขอไปหน่อยดิ เดี๋ยวนะผมขอกลับไป ไอ้นั่นก่อน ทำรูปอะไรสักอย่างไว้ เพื่อเป็นจุด mark ว่าเอ้ยตรงนี้คือเทวสถานนะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะสรุป ทะเลทรายอ้าวแล้วมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอา โอ้โห อุตส่าห์เจออะไรอ่ะ อุตส่าห์เจอเนาะโอ้นี่ไง เจอแล้ว น้องม้าสุดหล่ออย่าเพิ่งไปไหนนะ ฉันยังต้องใช้แกต่อ ไป mark ไว้ แค่นี้พอ เดี๋ยวม้าเราหนีแล้ว ได้แล้วเดี๋ยวมั้ง ม้าสุดหล่ออย่าไปหนีนะ ไปกลับเถอะ เดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะ มาไอ้นั่นนะ มาเทวสถานนี่ต่อ <laughs> ทำไมต้องเรียกว่าเทวสถานแล้วมันรู้สึกแปลกๆขึ้นไปสิ อันนี้คือเวลากี่โมงของดวงอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านก่อน บ้านเราอยู่ทางไหนแล้วอะลืม หาบ้านไม่เจอนี่บันเทิงนะ ถ้าหาบ้านไม่เจอนี่บันเทิงนะ sorry น้องหมา ต้องรีบออกจากป่า forest ให้ได้ ตรงนั้นเปล่าวะ นะผมหลงทางแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ววะ หลงทางอีสปอร์ตวะเอ้ย หลงทางอีสปอร์ต น่าจะทำที่ขุดเอ้ยผมน่าจะทำอะไร ไว้เพื่อเป็นจุด mark ในการกลับบ้านเนี่ย โอเคโอ้ยที่ไหนแล้ววะเนี่ย จะสุดก่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆ เดี๋ยว บ้าน อยู่ไหน มันสุดเกาะแล้วอะ เราต้องลอกริมเกาะไปนะเพื่อหาบ้าน ต้องหาบ้านให้เจอภารกิจวันนี้ อุ้ยแตงโม เดี๋ยวขุดแตงโมกลับบ้านหน่อย ไปเลย เดี๋ยวนะหาดทรายนี่คุ้นๆผมว่าใกล้ถึงบ้านตัวเองแล้ว ผมจำหาดทรายได้ เฮ้ยหาบ้านไม่เจอจริง เดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่ริมเกาะแล้ว เฮ้ย โอ้โหคลิปนี้สนุกแล้วมีแต่เรื่องให้สนุกตลอดเลยแต่ละคลิป หรือว่าต้องไปทางนี้วะ แต่ไม่ใช่นะเรามาทางตรงนะ เรามาทางตรง
เปิดไม่ค่าทีสาม
ช่างมันค่อยอัดต่อแล้ว